หลายคนสงสัยนะครับว่าเวลาที่เราเปลี่ยนล้อนะครับจากขอบเล็กไปขอบใหญ่เนี่ยศูนย์ล้อมันเพี้ยนไหมผิดเพี้ยนไหมนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าเพี้ยนจริงหรือเปล่านะครับนะโอเคครับไปครับตอนนี้นะครับเราก็จะลองเอาล้อเนี่ยขอบ 14 เนี่ยมาลองใส่ดูก่อนเลยเดี๋ยวเราจะไปทำการวัดค่าดูว่าขอบ 14 เราวัดค่าตั้งศูนย์เนี่ยค่าตั้งศูนย์เนี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวเราก็ทำการ ใส่ล้อเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ขึ้นเครื่องตั้งศูนย์กัน นะครับ ครับก็เอาขึ้นบ่อเรียบร้อยเดี๋ยวเรา เอาห้อยขึ้นเดี๋ยวจับกล้องเดี๋ยวจะต้องทำการวัดค่าจากขอบ 14 ก่อนเลยอันดับแรกแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปใส่ 18 กันดูว่าผิดเพี้ยนไหมผิดเพี้ยนแค่ไหน ตอนนี้เราก็ทำการ เข็นเดินหน้าถอยหลังเพื่อที่จะให้ลูกหมาก คลายตัวนะครับ เพื่อที่ทำการวัดค่านะครับ นี่คือขั้นตอน ของการตั้งศูนย์เราเข็นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการวัด caster เพื่อที่จะวัดค่า caster และ camber ครับก็ต้องทำการดึงสลักออก แล้วก็ดึงตัวกัน เลื่อนออก แล้วก็จะวัด caster เข้าไปครับ เราก็ทำการวัด caster นะครับตอนนี้ นะครับเราก็ทำการวัดค่ามาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูค่ากันว่าขอบ 14 เนี่ยตอนนี้ค่าอยู่เท่าไหร่นะครับไปครับสำหรับตอนนี้เราก็วัดค่ากันมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เป็นล้อขอบ 14 นะครับ caster อยู่ที่ 2201 นะครับ caster ด้านซ้ายนะ caster ด้านขวาอยู่ที่ 1 นิดๆ camber อยู่ที่ลบ 0.17 นะครับข้างขวาลบ 0.20 toe รวมอยู่ที่ 16 นะครับ 7 กับ 8 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอเราใส่ล้อขอบ 18 แล้วเนี่ยค่าจากตรงนี้เนี่ยจะเพี้ยนไหมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู18กันต่อครับว่าเพี้ยนหรือเปล่า เดี๋ยว เราทำการเปลี่ยนล้อก่อนครับเอา14ออก เดี๋ยวเราเอาขอบ18เนี่ย เข้าเลย นะครับ ใส่เข้าไปนะเดี๋ยวเราก็จะวัดค่าใหม่ กันอีกรอบหนึ่งดูดิว่า เพี้ยนไหมเพราะเมื่อกี้เราถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะเรียบร้อยทำการเปลี่ยนล้อเรียบร้อยทำการวัดค่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผิดเพี้ยนแค่ไหนนะครับหรือว่าไม่ผิดเพี้ยนเลยนะไปดูกันครับมาครับ จากที่เราทำการวัดค่านะครับตอนนี้เป็นล้อขอบ18ขอบ18นะ caster อยู่ที่ 2.16 caster ด้านซ้ายนะครับ caster ด้านขวาอยู่ที่ 1.40 camber อยู่ที่ 0.16 นะครับด้านซ้ายด้านขวาอยู่ที่บวก 0.22 ถ้าก็ไม่มีเครื่องหมายลบพวกนี้ก็คือบวก toe รวมนะครับอยู่ที่ลบ 0.8 นะครับประมาณนี้ลบ 0.8 หรือดูแค่ตรงนี้ก็พอนะฮะแล้วเราจะมาดูค่าอันเก่าจากขอบ 14 นะอยู่เท่าไหร่นะครับที่เมื่อกี้นี้ถ่ายรูปไว้นะพี่นะค่าเก่าเนี่ย มันก็อยู่ประมาณ ข้างซ้ายเนี่ย 2.01 ข้างขวา 1.18 นะครับ คือ camber กับ caster เนี่ยคือไม่ได้หนีกันมากมายนะครับแต่ที่ผิดเพี้ยนไปก็คือ toe จากเดิมนะครับบวกนะครับ toe รวมเนี่ยอยู่ 1.6 หรือแต่อันนี้มันต่างกันอยู่ที่ประมาณ 1.0 ก็ถือว่า ถามว่าผิดเพี้ยนไหมจากเปลี่ยนล้อจากเล็กไปใหญ่แล้วเนี่ย นิดหน่อย นิดหน่อยแต่ว่า toe นี่จะผิดเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เรา เปลี่ยนล้อ ขอบเล็กไปขอบใหญ่หรือขอบใหญ่ไปขอบเล็กเนี่ย เราควรที่จะ ตั้งศูนย์ล้อเช็คศูนย์ล้อด้วยนะครับเพื่อให้ได้ค่าที่เป็นมาตรฐานขับดีและไม่กินยางนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยอันนี้ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับให้ความรู้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดสับตะไคร้ด้วยนะครับนะกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมช่างเอกนะครับต้องลาไปก่อนนะครับช่างเอกสวัสดีครับ